สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Nissan Sunny Neo นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย cc ค่ะ ตัวท้อปเลยนะคะ มี Airbag มี ABS นะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดเดิมๆเลยค่ะ รถสวยภายในหรูนะคะ รุ่นนี้นะคะทุกท่าน ภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจไปดูรถได้ที่หมู่บ้านกฤษฎานคร ถนนแจ้งวัฒนะ ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจอยากคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าขอพิกัดที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็สามารถสายตรงไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ Nissan Sunny Neo นะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในสวยหรูค่ะ คุ้มค่าเกินราคานะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ